สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทตามลำดับดังนี้ เวลา 19:30 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายฐปนะสิริวัฒนภักดีกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจากการจัดทำกล้องถ่ายภาพไลกา Limited Edition โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยซึ่งกล้องถ่ายภาพดังกล่าวเป็นรุ่นพิเศษที่จัดทำขึ้นโดยได้รับอนุญาตให้เชิญตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ไปประดับบนกล้องเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ทั้งนี้กล้องดังกล่าวได้นำมาประมูลเพื่อนำรายได้สมทบทุนมูลนิธิและองค์กรการกุศลต่างๆต่อไป เวลา 19:43 น.พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายธนินทร์ เจียรวนนท์ประธานอาวุโสบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดพร้อมด้วยนายสุภกิจเจียรวนนท์ประธานกรรมการเครือเจริญโภคภัณฑ์นายสุภชัยเจียรวนนท์ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์นายภัคพลงามลักษณ์ประธานคณะผู้บริหารด้านปฏิบัติการเครือเจริญโภคภัณฑ์และนายพงเทพเจียรวนนท์รองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเครื่องจักรในกระบวนการผลิตของโรงเนยแข็งและโรงไอศกรีมสวนจิตรลดาเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ 28 กรกฎาคม 2565 ประกอบด้วยเครื่องจักรผลิตโยเกิร์ตชนิดคงตัวเนยแข็งและเนยแข็งปรุงแต่งหรือ processed cheese รวมถึงเครื่องจักรผลิตไอศกรีมพร้อมรถห้องเย็นขนส่งไอศกรีม ปัจจุบันโรงเนยแข็งและโรงไอศกรีมสวนจิตรลดายังคงรักษาคุณภาพผลิตภัณฑ์แปรรูปจากนมวัวของเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมในประเทศไทยซึ่งเป็นอาชีพพระราชทานได้เป็นอย่างดี โดยมีการนำเทคโนโลยีการผลิตและระบบประกันคุณภาพที่ทันสมัยมาใช้ ปรับปรุงมาตรฐานการผลิตของโรงงานตามมาตรฐานสากล เป็นไปตามข้อบังคับของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุข ตลอดจนการจัดการด้านขนส่งผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ จัดให้เป็นแหล่งเรียนรู้กระบวนการผลิตผลิตภัณฑ์นมด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย และเป็นระบบอัตโนมัติ ซึ่งมีผลิตภัณฑ์ดังนี้ 1. ไอศกรีมสวนจิตรลดา ปัจจุบันมีกำลังการผลิตไอศกรีมอยู่ที่ 3,600 ถ้วยต่อชั่วโมง 2. โยเกิร์ตชนิดคงตัว ปัจจุบันมีกำลังการผลิตโยเกิร์ตอยู่ที่ 1,500 ถ้วยต่อชั่วโมง และ 3. Processed Cheese ชนิดทา ปัจจุบันมีกำลังการผลิตชีสอยู่ที่ 540 ชิ้นต่อชั่วโมง และ Processed Cheese ชนิดแผ่น ปัจจุบันมีกำลังการผลิตชีสอยู่ที่ 1,080 ชิ้นต่อชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริพื้นที่จังหวัดนครนายก วันนี้เวลา 13:28 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารเรียนพระราชทานโรงเรียนวัดเอี่ยมประดิษฐ์จังหวัดนครนายก เป็นอาคาร2ชั้นขนาด 6 ห้องเรียนสร้างขึ้นทดแทนอาคารเรียนหลังเก่าที่ใช้งานมานานกว่า 40 ปี โรงเรียนวัดเอี่ยมประดิษฐ์ตั้งขึ้นเมื่อปี 2498 เมื่อแรกตั้งต้องอาศัยศาลาวัดเอี่ยมประดิษฐ์เป็นสถานที่จัดการเรียนการสอนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 4 โดยในปี 2521 ได้ขยายการศึกษาภาคบังคับถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และในปี 2531 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เข้าร่วมโครงการตามพระราชดำริ ปัจจุบันมีความก้าวหน้าไปมาก โรงเรียนเน้นจัดกิจกรรมที่มุ่งผู้เรียนเป็นสำคัญใช้การประเมินผลจากสภาพจริงเพื่อให้นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรมมีสุขภาพที่ดีอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข นอกจากนี้ยังสามารถบริหารจัดการสถานศึกษาได้ดีมีคุณภาพผู้ปกครองสนใจส่งลูกหลานเข้าเรียนเพิ่มขึ้นทุกปี ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนและผลทดสอบทางการศึกษาระดับชาติสูงกว่าระดับประเทศทุกกลุ่มสาระ มีกิจกรรมที่โดดเด่นเช่นกิจกรรมส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติโรงเรียนได้ทำตะแกรงแยกขยะหรือ Zero Waste 3 ประเภทคือขวดพลาสติกขวดแก้วและกระป๋องเพื่อนำกลับไปใช้ประโยชน์อีกครั้งส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลระดับดีมากจากโครงการโรงเรียนปลอดขยะของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประจำปี 2565 กิจกรรมสหกรณ์มีสหกรณ์ร้านค้าและสหกรณ์ออมทรัพย์ซึ่งเปิดโอกาสให้สมาชิกกู้เงินนำไปประกอบกิจการของกลุ่มตนเองได้เช่นกลุ่มทำน้ำสมุนไพรกลุ่มทำน้ำเจลแอลกอฮอล์กลุ่มทำน้ำพริกปลาดุกฟูและกลุ่มทำปลาดูอาหารพื้นบ้านของชาวไทยพวนจังหวัดนครนายกมีลักษณะคล้ายปลาร้า โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรนิทรรศการความก้าวหน้าการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริระดับประถมศึกษาที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครนายกปัจจุบันมีจำนวน 20 โรงอาทิโรงเรียนวัดหนองเตยตั้งตรงจิต 8 จัดกิจกรรมส่งเสริมโภชนาการและอาหารกลางวันจัดเมนูอาหารให้นักเรียนได้รับประทานครบตามหลักโภชนาการ โรงเรียนวัดท่าชัยจัดกิจกรรมฟันสวยด้วยใบข่อย ส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพช่องปากที่ดีเรียนรู้วิธีการผลิตยาสีฟัน โรงเรียนวัดโยธีราชสัทธารามจัดกิจกรรมอ่านเขียนเรียนรู้บันไดสู่ความสำเร็จสร้างนิสัยรักการอ่านและส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมทำหนังสือเล่มเล็กและหนังสืออิเล็กทรอนิกส์หรืออีบุ๊ก โรงเรียนวัดสมบูรณ์สามัคคีปากช่องประชานุกูลจัดกิจกรรมส่งเสริมอาชีพการทำขนม โรงเรียนวัดโคกลำดวนจัดกิจกรรมสหกรณ์ออมทรัพย์ฝึกให้นักเรียนมีวินัยทางการเงินรู้จักการบันทึกบัญชีเพื่อต่อยอดไปสู่การจัดตั้งสหกรณ์ร้านค้าในปีการศึกษาต่อไป โรงเรียนวัดพลอยกระจ่างศรีบุญยังราชนาวีอุปถัมภ์จัดโครงการขุดทรัพย์จากถุงนมเป็นการคัดแยกขยะนำถุงนมใช้แล้วมาล้างทำความสะอาดประดิษฐ์เป็นพานไหว้ครูพวงมาลัยวันแม่ และโรงเรียนวัดวังยายชิมจัดกิจกรรมทำถุงใยใช้ในงานบุญต่างๆและพิมพ์ผ้าจากใบไม้ที่หาได้ในท้องถิ่นเป็นของที่ระลึกเพื่อสืบสานวัฒนธรรมอนุรักษ์ภูมิปัญญาชาวบ้านและสร้างรายได้ระหว่างเรียน องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ 48 90 พรรษา สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ราชนาวีถวายพระพรชัยมงคล วันนี้เวลา 19:18 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร ในการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ 48 90 พรรษาสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงราชนาวีถวายพระพรชัยมงคล ซึ่งกองทัพเรือและสภากาชาดไทยจัดทำขึ้นเพื่อนำรายได้โดยไม่หักค่าใช้จ่ายทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 โดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทยอันเป็นการสนองพระราชปณิธานในการช่วยเหลือรักษาพยาบาลเพื่อนมนุษย์ ผู้เจ็บป่วยทั้งมวลให้ได้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขอีกทั้งเป็นการเผยแพร่ดนตรีแนวคลาสสิกให้เป็นที่แพร่หลาย การแสดงกาชาดคอนเสิร์ตครั้งนี้บรรเลงโดยวงซิมโฟนีออเคสตราและดุริยางค์ราชนาวีจากกองทัพเรือร่วมด้วยศิลปินรับเชิญอาทิเรือตรีสันติลุนเพศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีสากลประจำปี 2558 โดยมีนาวาเอกพฤทธิ ธรสุมิตรผู้บังคับกองดุริยางค์ทหารเรือฐานทัพเรือกรุงเทพเป็นผู้อำนวยการดนตรีทั้งนี้ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาอันเป็นกุศลร่วมบริจาคเงินโดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทยตามช่องทางต่างๆหรือโอนเงินเข้าชื่อบัญชีกาชาดคอนเสิร์ตกองทัพเรือครั้งที่ 48 ธนาคารทหารไทยธนชาติจำกัดมหาชนสาขากองบัญชาการกองทัพเรือบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชี 115-107-5338 หรือธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนสาขากองทัพเรือวังนันทอุทยานบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชี 661-418-9875 สามารถบริจาคได้จนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2565 องคมนตรีปาฐกถาพิเศษและเป็นประธานกิตติมศักดิ์ในพิธีลงนามความร่วมมือระหว่างสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกับมหาวิทยาลัยราชภัฏ 38 แห่งทั่วประเทศ วันนี้ที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์เขตปทุมวันกรุงเทพมหานครพลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีปาฐกถาพิเศษเรื่องคุณภาพชีวิตและสังคมท้องถิ่นไทยกับการพัฒนาที่ยั่งยืนในงานมหกรรมการวิจัยแห่งชาติหรือ Thailand Research Expo 2022 พร้อมเป็นประธานกิตติมศักดิ์ในพิธีลงนามความร่วมมือระหว่างสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏ38 แห่งทั่วประเทศเพื่อสนับสนุนโครงการวิศวกรสังคมสร้างชุมชนเข้มแข็งด้วยวิจัยและนวัตกรรมซึ่งเป็นมุมมองการพัฒนาประเทศที่มุ่งเน้นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์สร้าง soft skills ให้กับนักศึกษาโดยการจัดการเรียนรู้ข้ามศาสตร์แบบลงมือปฏิบัติจริงที่ใช้การพัฒนาชุมชนท้องถิ่นเป็นฐานผ่านกระบวนการ coaching ของคณาจารย์และปราชญ์ชาวบ้านเพื่อให้นักศึกษาต่างคณะต่างสาขาร่วมดำเนินการแก้โจทย์ปัญหาเชิงพื้นที่ด้วยตัวนักศึกษาเองตลอดกระบวนการมุ่งเป้าความสำเร็จในการสร้างนักศึกษาให้เป็นนักคิดนักสื่อสารนักประสานและนักสร้างนวัตกรรมเพื่อสังคม องคมนตรียังได้ร่วมฟังการเสวนาในหัวข้อ CO Creation รวมพลังงานวิจัยและนวัตกรรมสร้างเศรษฐกิจและสังคมเพื่อท้องถิ่นไทยโดยมีผู้อำนวยการสำนักงานวิจัยแห่งชาติเลขาธิการคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริผู้ว่าการสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยและผู้แทนที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏร่วมเสวนาสร้างสรรค์พลังความร่วมมือน้อมนำพระราชปณิธานและหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติเพื่อพัฒนาชุมชนท้องถิ่นทั้งในมิติของการรู้จักพื้นที่ภูมิสังคมเตรียมคนให้พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงและรวมพลังท้องถิ่นให้สมดุลทางด้านเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมและการศึกษา มูลนิธิราชประชานุเคราะห์จัดพิธีส่งมอบเครื่องบำบัดอากาศที่มีมลพิษและฝุ่นขนาดเล็ก PM 2.5 ให้แก่กองทัพเรือเพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาจากมลพิษทางอากาศ วันนี้ที่สำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายกรุงเทพมหานครพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ เป็นประธานในพิธีส่งมอบเครื่องบำบัดอากาศที่มีมลพิษและฝุ่นขนาดเล็ก PM 2.5 จำนวน 14 เครื่องให้แก่กองทัพเรือเพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนที่ประสบปัญหาจากมลพิษทางอากาศซึ่งนับวันจะยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นอันเป็นการช่วยแก้ปัญหาให้กับประชาชนในระยะยาวต่อไป โดยมีพลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยผู้บัญชาการทหารเรือเป็นผู้รับมอบ ทั้งนี้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนำองค์ความรู้ของคนไทยมาพัฒนาต่อยอดสร้างนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์เครื่องบำบัดอากาศขึ้นมาใช้เองช่วยลดปัญหามลพิษทางอากาศให้กับประชาชนอันเป็นวิถีทางในการพัฒนาและพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืนเป็นการสนองพระบรมราโชบายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการบรรเทาทุกข์ให้แก่ประชาชนด้านต่างๆเพื่อให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 4 ประชาชนที่สนใจสามารถขอรับแบบไปจัดสร้างเองได้ที่สำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์หมายเลขโทรศัพท์ 022811902 หรือที่กรมอู่ทหารเรือกองทัพเรือหมายเลขโทรศัพท์ 024661180 ในวันและเวลาราชการ วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ลงนามความร่วมมือผลิตนักฉุกเฉินการแพทย์ วันนี้ที่โรงแรมมิราเคิลแกรนด์เขตหลักสี่กรุงเทพมหานครมีการจัดพิธีลงนามความร่วมมือหรือ MOU ผลิตนักฉุกเฉินการแพทย์รวมกัน 10 สถาบันโดยมีศาสตราจารย์พิเศษดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมเป็นสักขีพยานองค์กรภาคีเครือข่าย 10 สถาบันที่ลงนามความร่วมมือได้แก่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติมหาวิทยาลัยมหิดลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยนวมินทราธิราชมหาวิทยาลัยมหาสารคาม มหาวิทยาลัยพะเยา มหาวิทยาลัยบุรพา มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ สถาบันพระบรมราชชนกและวิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เพื่อผลิตบัณฑิตฉุกเฉินการแพทย์ให้เป็นไปตามมาตรฐานการอุดมศึกษาเพื่อตอบสนองนโยบายและยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศ ทั้งนี้ประเทศไทยเริ่มมีการจัดการศึกษาด้านฉุกเฉินการแพทย์ระดับปริญญามาประมาณ 13 ปี ปัจจุบันมีผู้สำเร็จการศึกษาสาขาฉุกเฉินการแพทย์ 674 คน ซึ่งไม่เพียงพอต่อความต้องการของประเทศ การลงนามความร่วมมือกันในครั้งนี้เพื่อให้ประเทศมีบุคลากรด้านฉุกเฉินการแพทย์ที่มีความสามารถระดับสูงอย่างเพียงพอและรวดเร็วโดยตั้งเป้าผลิตบัณฑิต 15,000 คนใน 10 ปี จากปัจจุบันเพียงปีละ 200 คน ให้เป็นผู้ปฏิบัติงานด้านฉุกเฉินการแพทย์ครอบคลุมทั้งความรู้ทักษะคุณธรรมจริยธรรมความรับผิดชอบและความสามารถในระดับผู้ประกอบการโรคศิลปะสาขาฉุกเฉินการแพทย์ จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสฤษดิ์ สวภาเอกเอี่ยมศิลป์สวัสดีค่ะ
รายการต่อไปติดตาม